แล้วทำไมมึงไม่ไปง้อมันกลับมาวะ
ง้ออะไรวะ ผู้หญิงแบบมัน ผ่านไปไม่กี่วัน เดี๋ยวมันก็กลับมาหากูเองแหละ
เฮ้ย นั่นมันอีฟนี่หว่า เลิกกับมึงไปไม่กี่วัน สวยขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
คุณแน่ใจใช่ไหมว่าจะเลิกกัน ได้ คุณได้สมหวังแน่ รถผมเป็นคนซื้อ เอากุญแจมา บ้านนี้ก็เป็นชื่อผม และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อ ก็เป็นเงินของผม
เอาไป ฉันจะไม่เอาอะไรออกจากบ้านนี้
เออ ออกไปเลย หน้าตาแบบคุณทุเรศก็ทุเรศไม่มีใครเอาคุณหรอก แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน มามามาชนแก้ว
เฮ้ยตาล อีฟมันกล้าเลิกกับมึงได้ไงวะ หน้าตาก็ไม่ดี หุ่นก็อ้วนอย่างกับหมู
ก็กูเห็นมันเป็นแบบนั้นแหละ กูก็เลยสงสาร อีกอย่าง กูก็อยากหาผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดามาใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกัน
แล้วทำไมมึงไม่ไปง้อมันกลับมาวะ เดี๋ยวมันก็ไปหาผู้ชายคนใหม่ได้แล้วนะเว้ย
ง้ออะไรวะ ผู้หญิงแบบมัน ผ่านไปไม่กี่วัน เดี๋ยวมันก็กลับมาหากูเองแหละ
เออ ใช่วะ <laughs> มามาชนแก้ว โอ้โห มึงนี่ก็ความคิดดีเนาะ โพสเฟซแบบเนี้ย เดี๋ยวอีฟก็กลับมาหามึงเล่า
นั่นไง มึงเห็นไหม มันกลัวกูจะไม่รับสายเว้ย เลยเอาเบอร์คนอื่นโทรมา
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรมาจาก True Call Center รบกวนคุณลูกค้าชำระค่าบริการรายเดือนด้วยนะคะ
อีฟ ไหนๆแกก็โสดแล้ว วันนี้เราไปฉลองกัน เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
โอเคจ้ะ งั้นเย็นนี้เจอกันนะจ๊ะ
ตาล วันนี้กินอะไรดีวะ
มึงอยากกินอะไรเลือกเลย วันนี้กูเลี้ยงเอง
เฮ้ย นั่นมันอีฟนี่หว่า เลิกกับมึงไปไม่กี่วัน สวยขึ้นเยอะเลยนะเว้ย
อีฟ นี่แกไปทำอะไรมา ตอนแกอยู่กับตาลไม่เห็นเคยแต่งตัวเลย เดี๋ยวนี้สวยขึ้นเยอะเลยนะ
ตอนนั้นฉันโง่เองแหละ ที่คิดว่าขอแค่ฉันเป็นแม่บ้านที่ดี ดูแลบ้านและครอบครัว แล้วชีวิตฉันจะมีความสุข แต่ที่ไหนได้
ไม่เป็นไรนะแก มันผ่านไปแล้ว ผู้ชายดีๆมีตั้งเยอะ สวยๆอย่างแกหาใหม่ได้แน่
อืม แต่ตอนนี้ฉันต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน ฉันอยากให้คนที่เข้ามาในชีวิตฉัน เห็นคุณค่าของฉัน แล้วก็รักในสิ่งที่ฉันเป็น
อืม ฉันจะช่วยแกอีกแรงนะ
อีฟ ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ถ้าคุณยอมขอโทษและกลับบ้านกับผมตอนนี้ ผมจะถือว่าเรื่องที่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้น นี่คุณทำไมไม่ทำกับข้าวรอผมกลับมากิน คุณรู้ไหม ผมทำงานเหนื่อยแค่ไหนรู้ไหม อีฟ เสื้อผมทำไมคุณไม่ซักมือ ดูสิ เป็นขุยแบบนี้แล้วผมจะใส่ยังไง ถ้าคุณขี้เกียจแบบเนี้ย ผมจะมีคุณไปเพื่ออะไร
นี่คุณหลงตัวเองมากไปหรือเปล่า ทำไมฉันต้องกลับไปกับคุณด้วย คุณคิดว่าคุณเป็นผู้ชายคนเดียวในโลกเหรอ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนเดียวในโลก ฉันยอมโสดดีกว่า
ที่ผมรักคุณ คุณควรจะดีใจนะ เพราะผู้หญิงหน้าตาแบบคุณ ไม่มีผู้ชายที่ไหนอยากได้หรอก นอกจากผม
คนแบบคุณ ไม่ควรมีความรัก